ก็จะพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งพื้นที่ที่เป็นทั้งฟาร์ม แล้วก็เป็นทั้งคาเฟ่อยู่บนพื้นที่แค่หนึ่งไร่เท่านั้นนะครับ
ครับ
บรรยากาศเขาตรงนี้เหมือนกับแบบในหนังแนว country country ที่เราเห็นเลยนะ แล้วพอออกมาจากข้างนอกดูบรรยากาศเขาตรงนี้เหมือนกับแบบในหนังแนว
ครับ
country country ที่เราเห็นเลยนะมันมีความแบบอบอุ่นแล้วก็เอาฟืนขึ้นมาประดับตรงนี้ด้วยครับ
อ่า ใช่ครับเพราะว่าเราก็พอดีมันเป็นโรงฟืนเราก็เลยแบบเป็นกิมมิค
ครับ
เล็กๆใช่ใช่
ไม่ต้องห้อยป้ายให้คนรู้ว่าคืออะไรนี่คือโรงเก็บฟืนแน่นอนมีกระบะดอกไม้มีต้นไม้ใหญ่ตรงนี้อันนี้คือต้นอะไรครับ
ครับ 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 อันนี้เป็นต้นสะเดา
ต้นสะเดา
ครับสะเดาเนี่ยเราตั้งใจปลูกให้มันเพราะว่ามันสามารถทานได้ยอดมันจิ้มกับน้ำพงน้ำพริกอะไรเงี้ยครับได้ครับ
ครับ ทุกคนครับในวันนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งพื้นที่ที่เป็นทั้งฟาร์มแล้วก็เป็นทั้งคาเฟ่อยู่บนพื้นที่แค่หนึ่งไร่เท่านั้นนะครับแต่ว่าชื่อของเขาก็คือสองไร่ สโลว์ไลฟ์ฟาร์มใช่ไหมครับแล้วก็เจ้าของของเราก็คือพี่พันธ์ครับสวัสดีพี่พันธ์ครับ
ใช่ครับใช่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พันธ์ครับชื่อคือสองไร่สโลว์ไลฟ์ฟาร์มแต่ว่าพื้นที่คือแค่หนึ่งไร่ทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ที่แรกของเราเดิมทีอยู่บางไทรเราทำอยู่บนพื้นที่สองไร่เราย้ายมาอยู่เสนาย้ายมาอยู่เสนาเนี่ยจริงๆเราซื้อไว้ยี่สิบสองไร่
อืม อืม อ๋อ
แต่ว่าเราคิดว่าถ้าคนที่จะทำตามเราได้จริงๆในเรื่องของเกษตรอ่ะผมว่าถ้ายิ่งใหญ่ต้นทุนมันยิ่งสูงเราก็เลยเลือกที่จะทำแค่หนึ่งไร่เพื่อให้คนเขาเห็นว่าพื้นที่หนึ่งไร่มันทำอะไรได้เยอะ
ครับ มีหลายสาขาแต่ที่นี่คือที่เสนาอยุธยา
นะ ใช่ครับ
จุดเด่นของความน่าสนใจที่นี่คือเขาใช้เกษตรทฤษฎีใหม่ครับเข้ามาจัดการกับพื้นที่
หลักการสำคัญที่เราเลือกที่จะทำพื้นที่เลย
ครับ
ว่าเราจะเป็นเกษตรแบบไหนเราก็เลือกไอ้ที่เหมาะที่สุดคือเกษตรทฤษฎีใหม่
เกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
คืออะไรทำยังไงครับพี่
เป็นเหมือนแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ท่านให้แนวทางมาว่าใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ให้แบ่งออกเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนาข้าวอ่าอีก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีบ่อน้ำ
ครับ
อ่าไว้ทำประมงเลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกพืช
อืม
อ่าเลี้ยงสัตว์แล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือบ้านพักรวมกันก็เป็นร้อยพอดี
อ่า
อ่าแต่พื้นที่ที่เขากำหนดไว้เนี่ยไม่ควรเกินสิบห้าไร่
ครับ
ครับเพราะถ้าเกินสิบห้าไร่ไปเนี่ยบางทีไปขุดบ่อบางทีชาวบ้านเขาทำไม่ได้เพราะมันยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งไปตามตามเปอร์เซ็นต์
อ๋อ แล้วอย่างพื้นที่ที่นี่พี่พันธ์มีการจัดสรรยังไงให้มันเหมาะกับการเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นฟาร์ม
เราก็ต้องเอาหลักการของเกษตรเนี่ยเป็นหลักก่อนทีนี้เราก็มาทำ landscape มีเลยก็คือมีแปลงผัก
อืม
ที่เราจะใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารของเรา
ครับ
มีเลี้ยงไก่
อ๋อ
มีนาข้าวนะครับแล้วก็มีบ่อน้ำบ่อน้ำนี่คือจริงๆตอนนี้ยังไม่เลี้ยงปลาแต่ว่ามันใช้น้ำได้ตลอดทั้งปี
ครับ อ่า
ครับแล้วตัวบ้านเราก็ทำเป็นตัวร้านกาแฟ
อื
เล็กๆนะครับผม
มก็มีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดเวลาเป็นที่เที่ยวได้ด้วย
ครับ ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูแต่ละพื้นที่กันดีกว่าว่าน่าสนใจขนาดไหน
ได้ครับได้ครับครับผม
ไปเลยครับเริ่มที่ตรงนี้ไหมฮะ
ได้ครับ อันนี้คือถ้าถ้าเราเดินเข้ามาจากประตูเนี่ยเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยทางซ้ายเนี่ยจะเป็นโซนแปลงผักผักของเราก็จะเป็นผักที่เป็นผักไทยๆผักไทยเนี่ยมันดีอย่างก็คือว่ามันเป็นผักที่เราไม่ต้องไปเลี้ยงดูมันเยอะมากอ่ามันเป็นผักที่มันทนกับสภาพอากาศบ้านเราอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม ครับ
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราใช้วัตถุดิบจริงๆเราใช้ผักไทยเยอะ
แต่ก็มีผักที่ตามกระแสอยู่ผักเคล
อ๋อตัวผักเคลเนี่ยคือเราทำพิซซ่ามันมีหน้าผักขม
อ
เราก็เลยอยากคิดว่าเราจะทำผักขมเนี่ยมันปลูกยาก
ืม ครับ
เราก็เลยมาทำผักเคลเนี่ยปรากฏว่าผักเคลเนี่ยอร่อยทำแล้วโอเคเลยครับ
เออเออเออ มันมีความกรอบๆที่เขาชอบทำกันอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
ผักที่ปลูกเนี่ยครับ มันกี่รอบวันเก็บ
ผักไทยจะนานกว่าพวกผักสลัดพวกอะไรพวกนี้เพราะผักสลัดมันจะขึ้นรอบปุ๊บก็เก็บเลย
แล้วก็ตกแต่งความสวยงามมีแบบดอกมงดอกไม้ข้างหน้า
จริงๆคือมันไม่ใช่สวยงามอย่างเดียวนะ คือดอกไม้เนี่ยจริงๆถ้าเป็นสีเหลืองอ่ะมันจะโอเคเพราะมันจะล่อไอ้พวกแมลงที่จะมากินใช่ใช่มันเป็นเขาเรียกระบบนิเวศ
ล่อแมลงเหรอ โอ
อ่าฮะ
้
ซึ่งซึ่งเราเทสแล้วมันโอเคใช้ได้จริง
ครับ
<laughs> ครับ
นี่เอาจริงนี่ผมคิดว่าแบบเพื่อความสวยงามให้แบบเข้ากับคาเฟ่แต่จริงๆประโยชน์มากกว่านั้นคือสามารถล่อแมลงเข้ามาได้
อ่า ครับ ใช่ ใช่ใช่
ตรงนี้มีนาข้าวด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นนาข้าวเราทำนาเพราะว่าเราอะคิดว่าถ้าวันหนึ่งเกิดเงินไม่มีค่าขึ้นมาแล้วคนไปอยู่ปงอยู่ป่า
ครับ อ๋อ
ปลูกข้าวกินเป็นก็อยู่รอดแล้วตรงนี้มันจะเป็นนาข้าวของชาวบ้านเขาเนาะ
อืม โอ้
อ่าทีนี้เขาเพิ่งเกี่ยวข้าวไปถ้าตอนข้าวขึ้นเนี่ยมันจะเขียวสวย
อืม
มานั่งกินข้าวนั่งอะไรกันตรงนี้มันก็มีความสุขครับ
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ถ้าเกิดเรายืนอยู่นะครับ เราจะเห็นทั้งแบบความไหวปลิวมีลม
ครับ
แล้วก็มีไอเย็นๆ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีคลอง นี่เขาเรียกคลองไส้ไก่ไหม
ใช่จุดประสงค์ของคลองไส้ไก่ที่เราทำเนี่ยก็เพราะว่าเราต้องการกระจายน้ำไปในสวนของเราแล้วทีนี้คือถ้าสมมุติเขาเผานาเผาอะไรเงี้ยบางทีไฟอ่ะมันอาจจะลามได้แต่ถ้าเรามีคลองเงี้ยปุ๊บเราป้องกันเลย
อ๋อ จากที่เราเดินดูพื้นที่สำรวจกันมาแล้วนะครับ สักพักก็อยากที่จะกินอาหารของที่นี่แล้ว เพราะที่นี่เขาเป็นคาเฟ่ด้วยเมนู
ครับ
signature เลยคือ
พิซซ่าเดี๋ยววันนี้จะทำให้ก้าวกินก็คือเดี๋ยวทำหน้าพิซซ่าที่เป็นหน้าไข่เจียวชายา
ไข่เจียวไชยา
<laughs> ใช่เพราะว่าผักก็ในสวนของเราไข่ก็ไข่ของเราอ่าสดๆเลยวันนี้ครับ
ครับ อ่า ได้ครับ โอเค พอแล้วนะครับพี่
ไปครับผมเท่านี้ก็พอละเราได้
มา ได้
ทำพิซซ่าได้ละ
ขอบคุณนะครับน้องไก่ เดี๋ยวจะกินให้หมดเลย <laughs> นี่เป็นทางเดินของน้องไก่ทั้งหมดเลย
ใช่ครับใช่อันนี้คือเราออกแบบให้เขาสามารถที่จะเดินได้ทั้งซ้ายและขวา
อ่า
อ่าเพื่อที่จะให้ไก่เขาเนี่ยไม่เครียดถ้าเขาอยู่แค่ในเล้าตรงนั้น
ครับ
แล้วอีกอย่างนึงคือมันจะช่วยเรื่องของกลิ่นสมมุติว่าไก่เขาเวลาเขาเดินเนี่ยเขาก็จะ อึไปด้วยเขาอึไปปุ๊บเวลาแดดลงปุ๊บมันก็จะแห้งแต่ถ้าเราทำเล้าเป็นเล้าแบบกรงเดียวเลยอ่ะมันจะทำให้ไก่เนี่ยมันขี้อยู่ในนั้นสะสมอ่า
อ๋อ ครับ ทุกอย่างมันอัดอยู่ในนั้นใช่ไหม
อาจอยู่ในนั้นแล้วมันก็ไม่แห้งสักทีพอไม่แห้งสักทีปุ๊บมันก็มีกลิ่น
แล้วนี่ไก่พันธุ์อะไรครับพี่พันธุ์
อันนี้เป็นพันธุ์โรดไอแลนด์ชื่อเขานะเป็นพันธุ์ที่คนที่ทำไข่ส่งออกก็จะใช้พันธุ์นี้ อ่าพอเราขึ้นแป้งเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะใส่อ่าเราราดซอสไปก่อน
ครับ อ๋อ
ไอ้ซอสตัวนี้ที่เราบอกว่าเราจะเอามะเขือเทศจากสวนมาทำ
ครับ
อ่าทีนี้เราก็เริ่มใส่ชีส
อืม
ชีสตัวแรกคือเป็นชีสชีสอ่ามอสซาเรลล่าแต่เป็นแบบตัวยืด
อันนี้เราโปะโปะโปะลงไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
และไอ้เขียวเขียวอันนี้คือผักชายา
อันนี้คือนี่คือผักชายาที่เราเก็บจากต้นเมื่อกี้แล้วเราก็เอาไปผัดก่อนอ่าทำปรุงให้มันสุกก่อนครับ
ครับ นี่ไข่เจียวจากน้องไก่ที่เราไปขอมานะครับโอ้โหวางแล้วแบบสวยมากพอดี
อ่าครับ อ่าฮะแล้วก็อันนี้นั่นเลย
อย่างนี้ได้เลยครับ
อ่าโรยเลยต้องโรยให้มันนี่เลย
โรโรยอย่างนี้ได้ไหมครับ
อ่าได้ได้ <laughs> พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราใส่ชีสอีกตัวก็คือตัวที่เป็นมอสซาเรลล่าตัวหอมอ่า
<laughs> ยังไงต่อครับ ต่อไปยังไงต่อ
เดี๋ยวเราใส่เตาเข้าเตาอ่า
โอเค มาทุกคน เวลาที่สำคัญมาถึงแล้วเราจะเอาน้องไปเข้าเตาอบกันครับ
อ่าใส่เตา
วับ แล้วกระกระแทกอะครับ
อ่ากระแทกครับอ่าอ่านี่แหละโอเค
แทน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 ว้าว
อ่าอ่าโอเค ทีนี้เราก็รอปล่อยปล่อยมันเดือดฮะฮะอืม
สวยงาม ทุกคนพอเข้าไปแล้วอะ มันเริ่มฟูเริ่มแบบละลายเร็วมาก
อ่า
โอเค เราจะมาตัดกันแล้ว
อ่า ตัดนะตรงกลางใช่ไหมครับแล้วก็กลิ้งมาอย่างนี้เลย
อ๋อ แล้วเดี๋ยวผมก็ทำอย่างนี้
อ่าอ่าทางนี้
โห เสียงแบบว่า เวลามีดมันโดนแป้งกรุบกรุบเรา
อ่า ครับ
on top ต่อด้วยน้ำมันมะกอกใช่ไหมครับ
ใช่เพื่อให้หน้ามันชุ่มฉ่ำ
โอ้
อ่า
โอ้ สีสวยงาม
ครับแล้วอ่าแล้วอันนี้ใส่เลยพร้อมเสิร์ฟครับ
เรียบร้อยไหมครับ และนี่คือเมนูที่มีชื่อว่า
พิซซ่าหน้าไข่เจียวคณะชยา
เออ ไปชิมกันดีกว่าครับ
ครับ
นั่งดูบรรยากาศมีพิซซ่า จิบน้ำไป บรรยากาศตรงนี้ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ย มันเป็นโซนของคาเฟ่แล้วใช่ไหมครับ
จริงๆจะเรียกว่าเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งคาเฟ่อยู่ที่เดียวกันเลยเพราะว่าเราพักอาศัยที่นี่เลย
อ๋อ พี่พันธ์นอนที่นี่เลย
นอนนอนที่นี่เลยครับ
แล้วก็การออกแบบตรงคาเฟ่นี้เป็นยังไงบ้างครับ
เดิมทีไม่ได้ถูกออกแบบให้เป็นคาเฟ่ครับมันถูกออกแบบมาเพื่อเป็นบ้านพักอาศัยที่จะทำเกษตรทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ อืม
พื้นมันมีเรื่องของแมลงมีเรื่องของอะไรงูอะไรพวกนี้นั้นเราก็ต้องยกพื้นขึ้นนิดนึงแล้วอย่างหนึ่งการออกแบบพื้นที่ของเราเนี่ยเรายกขึ้นเนี่ยเราต้องการทำให้มุมมองเวลาที่เราจะดูคนในครอบครัวของเรา
อ๋อ ครับ
เวลาออกมาทำสวนอะไรเงี้ยเราออกมากินกาแฟข้างหน้ามองลงมาก็จะเห็นหมดว่าใครอยู่ตรงไหนอันนี้คือเป็นการออกแบบบ้านบ้านพักครับ
เออเออ เออ ตั้งแต่ทำมาครับ เรารู้สึกว่าการทำแบบธุรกิจที่มันยั่งยืนแบบนี้ มันมีข้อยากตรงไหนหรือความท้าทายตรงไหนบ้างไหมฮะ
มุมมองของคนทั่วไปที่มองเกี่ยวกับเกษตรเนี่ยเขาจะมองว่าการทำเกษตรคือการปลูกแล้วขายแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืมอืม
ผมทำเรื่องนี้มาพามา แปด ปีแล้ว ผมว่าไอ้โมเดลที่ success ที่สุดสำหรับมนุษย์เงินเดือนน่ะคือการที่เรามาทำเกษตรแปลงเล็กๆ แต่ทำการตลาดแบบดึงคนเข้า เป้าหมายเราเราต้องการเช่นเราปลูกกะเพราเราปลูกโหระพาเราปลูกอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
เราต้องการที่จะให้มันขายได้โดยที่เราไม่ต้องตัดเพื่อไปให้พ่อค้าแต่เราต้องการตัดแล้วเราแปรรูปเลย
เออ
บางทีถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำลักษณะการตลาดแบบนี้เราอาจจะต้องเอาไปฝากเขาขายขายไม่ได้ก็เสีย
อืม ครับ
แต่ที่ที่นี่เนี่ยสมมุติว่าถ้าเราทำเป็นลักษณะของฟาร์มคาเฟ่เนี่ย
อืม
ทุกคนเข้ามาเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเก็บผลผลิตสดๆปรุงโดยที่เราไม่ต้องเก็บมาสต็อกด้วย
ครับ
อ่าเราเก็บเฉพาะที่เราจะใช้ลูกค้าออเดอร์เราก็เก็บมาอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะแปรรูปแล้วได้มูลค่า
เอ่อ
เพราะฉะนั้นนี่คือการเกษตรอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ เป็นไอเดียที่ดีมาก ๆ นะครับ ใครที่มีพื้นที่น้อยกว่านี้ก็ได้ นี่เป็นอีกหนึ่งระบบหนึ่งวงจรทางการเกษตร ที่สามารถอยู่ได้ด้วย
ครับ
สร้างรายได้ได้ด้วย และที่สำคัญก็อาจจะเกิดโอกาสทางธุรกิจใหม่
ครับ
ๆ เกิดขึ้นได้
ครับอ่าฮะ
จากความยั่งยืนและก็ความสุขของเราเอง ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่พันธ์นะครับเจ้าของ
ครับ
สอง ไร่ Slow Life Farm ที่เปิดโอกาสให้ทีมงานบ้านและสวนทีวีนะครับได้มาเห็นเรื่องราวของเกษตรแบบยั่งยืนในวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ ชมบ้านและสวนทีวีจบแล้วเนี่ยสามารถชมย้อนหลังช่วงต่างๆของรายการของเราได้นะครับ เข้าไปใน YouTube เลยพิมพ์บ้านและสวน Official แล้วอย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามบ้านและสวนทีวีกันด้วยนะครับ